ดิ โอ้หนึ่งอ่ะเขียนเลขสองเขียนเลขสองไง
ไม่ได้
เขียนวงกลมยังไงลูกเขียนวงกลม ป๊าป๊าสอนเขียนวงกลมยังไง อ๋อ เก่งอันนี้เขียนวงกลมอย่างนี้วงกลม วงกลมอ่ะ สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมผืนผ้า เลขหนึ่งเลขศูนย์อ่ะลองเขียนดิ
แก้ส
อ่ะเขียนูตามดิเขียนวงกลมก่อนดิ เขียนวงกลม อ่าวงเขียนช้าๆลูกเขียนนี่เขียนในช่องนี้ลูกนี่วงกลมเอาเขียนดิ อ่าวงกลมเออเลขหนึ่งอ่ะเลขหนึ่งอ่ะเลขหนึ่งอันนี้ชัดกว่า
ไม่ได้
อันนี้เลขหนึ่งชัดกว่าเขียนได้สิลูกเราต้องมั่นใจในตัวเองอ่ะอ่ะตัวนี้ชัดกว่าอ่ามานี่ วงกลมเห็นไหม สามเหลี่ยม เลขหนึ่ง อ่าอ่า
อภิชาติ
เลขศูนย์
อภิชาติ
เดี๋ยวเขียนเลขหนึ่งก่อน เขียนเลขหนึ่งก่อน ป๊าป๊าจะให้เขียนปีศาจให้เอาเอาปีศาจเขียนฟันแล้วฟันปีศาจยังไง ปีศาจก็เขียนวงกลมเขียนฟัน เขียนตาเขียนตาเอามินี่ลองทำดิ เราต้องฝึกหัดให้ชินกับปากกากันเออ เออเลขหนึ่งอ่ะเลขหนึ่งเออเลขกลมๆได้
เขียนตามไม่ได้ ไม่เขียนตามไม่ได้
อย่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ลูกต้องทำได้สิลูก หนูต้องทำได้หนูต้องทำได้หนูต้องคิดแบบนี้นะลูก โอเคไหม หนูต้องทำได้ค่ะอย่าพูดว่าไม่ได้ นะเราต้องทำให้ได้เห็นไหมหนูทำได้แล้ววงกลมเนี่ย
ไม่ทำได้
อ่าเลขหนึ่งเนี่ยหนูเขียนเองนะเนี่ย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 อันเนี้ยอ่าลองทำดิ ลากลงมาเลขหนึ่งเห็นไหม
เธอจับ
อ้าวกอไก่
อันนี้ด้วย
เขียนทีละสองอันไม่ได้ก็เขียนทีละอัน มา หนูต้องคิดว่าหนูต้องทำได้หนูต้องทำให้ได้สู้สิคะสู้สิคะเห็นไหม
วงกลมแบบนี้
อ่ากอไก
วงกลมแบบนี้นะ
่ เออหนูต้องสู้สิคะหนูต้องทำให้ได้กอไก่หนูต้องทำให้ได้ขอไข่
เดี๋ยวฉันทำได้
เออหนูต้องทำให้ได้คอควาย
วงกลมวงกลมวงพิชาพิชา
อ่างองู
วันวัน
จอจานหนูต้องทำให้ได้
ตาตาด้วยนะ
อ่าศูนย์ หนึ่ง
ศูนย์
สองเห็นไหม
ศู นย์
อ่าเขียนใหม่เขียนใหม่เขียนใหม่อ่าอันนี้หน้าใหม่อ่ะเขียนเลย
สอ ง
หนูต้องทำให้ได้พูดสิ
อันนี้ใหม่ไหมเอ่ย
เออเลขเลขศูนย์อ่ะเลขศูนย์แต่ป๊าป๊าเขียนยังไง
สีแดงสีแดง
เลขหนึ่งล่างยังไงลูก เงยสีแดงเรดสีแดง
เลือสีแดง สีขาว
เออไว้สีขาว
สีแดง
เออทาสีเลยนี่เนี่ยทาสีมินี่ก็วาดวงกลมก่อน นี่จะป๊าป๊าจะสอนวาดวงกลมทำให้ชินมือกันอ่าเสร็จแล้วก็ทาสีในวงกลมให้มันอยู่ในวงกลมลูก เห็นไหมเราจะได้มีมีความชินในการจับดินสอปากกาสีอย่างเงี้ยเห็นไหมพอมันชินแล้วเราจะเขียนอะไรได้ง่ายเลยแล้วก็บอกว่าเราทำได้ อ่ะลองทำดูลูก อืมเห็นไหมระบายสีเออเขาเรียกระบายสี อ่ะป๊าป๊าจะเขียนวงกลมให้ แล้วมินนี่ว่าระบายสีในวงกลมดิอ่ะระบายสีแล้ว ระบายสีในวงกลม เอออย่างนั้นแหละลูกอย่างนั้นแหละเออช้าๆลูกช้าๆให้อยู่ในวงกลม นั่นแหละเห็นไหมหนูหนูถนัดมือแล้ว อ่าหนูถนัดมือแล้วอ่าป๊าป๊าจะวาดปีศาจให้แล้วมินนี่ทาสีปีศาจนะ อ่าทำตาทำตาทำฟันอ้าวมินนี่ทาสีปีศาจเลยทาเลยทาเลย ทาเลย
ไม่ไม่ทำไม่ได้
มินนี่ต้องพูดว่ามินนี่ทำได้ต้องสู้สิลูก นี่ไงเขาทำอย่างเงี้ยสู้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 คิดแล้วแก้ปัญหาคิดแล้วแก้ปัญหาคิดแล้วแก้ปัญหาหนูต้องทำให้ได้หนูต้องทำให้ได้อย่างงอแงอย่าเอะอะโวยวายเราต้องทำให้ได้เราต้องทำให้ได้คนอื่นทำได้เราก็ทำได้ อ่าเห็นไหมเห็นไหม อ่าเด็กคนอื่นเขาก็ทำได้เราก็ทำได้สิลูกเราต้องโตไปเพราะเราต้องเจอกับ
ไม่ ใช่สี
หลายสิ่งหลายอย่างมากเราต้องเจอปัญหาในชีวิตลูกเราต้องทำให้ได้
สี ไม่ต้องทำให้ได้ไปฉานะ
เออต้องทำให้ได้เราต้องเจอกับปัญหานะ
ไม่ทำไม่ได้
เดี๋ยวเป็นตอนเรียนเดี๋ยวตอนสอบอย่างเงี้ย
ไม่ทำไม่ได้ ใช่สี
อ่าป๊าป๊าวงกลมให้หนูหนูทาสีเอาในวงกลมอ่าทาสี เออ
ไม่ไม่ทำไม่ได้
ทำได้
ไม่ไม่ทำไม่ได้สี
มินี่ต้องทำให้ได้นะเห็นไหมง่ายๆเองวงกลมเนี่ยเราก็ถนัดมือแล้วเราก็จับถนัดมือแล้ว
ไม่เขียนไม่ได้
เออ ต้องเขียนได้สิอย่าอย่าร้องไห้สิลูกต้องฝึกเขียนวาดไปก่อนให้มันชินมือกัน เห็นไหมเลขหนึ่งอ่ะมินี่ก็ทำได้แล้ว อ่าอ่าอันนี้ดีกว่าชัดดี อ่ะเลขเลขสอง กอไก่ขอไข่ตัว เอ บี อย่างเงี้ยเห็นไหม เห็นไหมมินี่ทำได้น่าเห็นไหมตัว M มินี่เขียนตัว M แล้วนะ เนี่ยป๊าป๊าลากตามมินี่ M อ่าเห็นไหมมินี่เก่ง
ได้หมอ
อ่ะมินี่วาดป๊าป๊าจะวาดตาม
กิน
โอ้วงกลมโอ้มินี่วาดวงกลมโอ้เลขหนึ่งไทยเก่งจังเลยเดี๋ยวป๊าป๊าวาดให้เห็นไหมมินี่วาดเลขหนึ่งไทยป๊าป๊าก็ทำให้เห็นไหม
ชา
เออทาสีเออทาสีมินี่ทาสีเลยระบายเลยในวงกลม นั่นแหละลูกนั่นแหละลูกแล้ว
เรื่องกลม
อ่า
นะ
ให้มันชินมือก่อนก่อนจะไปเขียนนะอยู่ดีๆบังคับให้เขียนไม่ได้เราต้องชินมือก่อน โอเคไหม อ่าตัดให้มันชินมือก่อนอ่า
ไม่ เขียนไม่ได้
เขียนได้ก็เขียนสิลูกช้าๆเนี่ยนี่นี่ช่องเนี้ย นี่ให้เขียนจากซ้ายไปขวา กอไก่ ขอไข่ คอควายอ่าชื่อตัวเองนัด ธนันเงี้ยลูก เห็นไหม A B C D เงี้ยลูก เห็นไหม เราต้องเขียนให้ได้ โอเคไหม ตั้งใจเรียนลูก ตั้งใจเรียน อืม
ไม่เขียนไม่ได้
นั่นเนี่ยหนูนี่นี่เขียนได้แล้วเนี่ยวงกลมเนี่ย อ่าทาสีอ่ะ ทาสี มินี่ต้องระบายสีในวงกลม ระบายสิ คุณครูจะสอน เอออ่าทาสีเลยป้าทำให้ ชุบชุบชุบเอออันนี้มันไม่ออกนี่ลูก เอาอันนี้ไป อันนี้ออก อ่า มินี่ก็เขียน อ่ะจับจับจับ
อันนี้ไม่ออก อันนี้ออก
อืม ทา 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 อ่า เห็นไหม ได้แล้ว
วงวงกลม
อืม
ได้
นี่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 เห็นไหมป๊าป๊าทำให้ได้
ไม่เขียน
โอเคนะ ตั้งใจนะ ต้องทำให้ได้พูดสิ
เขียนว่าได้อ่ะ
เขียนให้ได้ เขียนให้ได้ ไอ้ดิ เอ
เขียนไม่ได้มิมี่เขียนไม่ได้อ่ะ
อ เขียนได้ เอา เราต้องสู้สิลูก โอ้หาวหาว อ้าว